สวัสดีครับ ในคำสอน 14 ข้อของพระพุทธเจ้า มีคำสอนหนึ่งกล่าวไว้ว่า ความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงที่สุดในชีวิตของคนเรา คือการสูญเสียความเป็นตัวเอง เมื่อไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่ขยันหมั่นเพียรในการบำเพ็ญคุณธรรม ลืมเลือนความดีงามทั้งปวง มนุษย์ก็อาจทำเรื่องราวที่น่าตกใจอย่างยิ่งได้ และเรื่องราวแปลกๆของนักบวชหญิง ที่ตอนเช้าสวดมนต์แต่ตอนกลางคืนไปเที่ยวบาร์และถูกเปิดโปง เพราะมอบของแบรนด์เนมให้นักแสดงสาว วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับซื่อจื้อติ้งกันครับ ซื่อจื้อติ้งคือนักบวชหญิงที่ไม่ได้ปฏิบัติตามศีล เกิดในปี 1967 ที่จีหลินประเทศจีน โดยมีชื่อจริงว่าสื่ออ้ายหมิน ในปี 1990 สื่ออ้ายหมินอายุครบ 23 ปี ได้พบกับคนขับรถบรรทุกชาวฮ่องกง ชื่อเซินซื่อหวิน หลังจากรู้จักกันได้สักพัก หวินก็ตกหลุมรัก และตัดสินใจหย่ากับภรรยาคนแรก เพื่อแต่งงานกับสื่ออ้ายหมิน ในปี 1993 เนื่องจากสามีเป็นพลเมืองฮ่องกง เธอจึงขอใบอนุญาตเดินทางไปฮ่องกงได้ และเปลี่ยนชื่อเป็นหลงเอินอี จนกระทั่งปี 1999 หลังจากได้รับสถานะทางกฎหมาย ชีวิตสมรสของหลงเอินอีกับเซินซื่อหวินก็สิ้นสุดลง เธอพยายามทุกวิถีทางเพื่อหย่ากับเขาและเปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นหลงเอินไหล ใกล้กับที่พวกเขาอาศัยอยู่ มีวัดที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง ชื่อว่าวัดเป่าเหลียน หลงเอินไหลมักจะไปที่นั่นเมื่อไม่มีอะไรทำ ที่วัด เธอได้พบกับพระอาจารย์ซื่อฉู่หุยผู้เป็นที่เคารพนับถืออย่างมาก พระอาจารย์ซื่อฉู่หุยเป็นเจ้าอาวาสลำดับที่ 6 ของวัดเป่าเหลียน ในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุด วัดเป่าเหลียนเป็นวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในฮ่องกง ประเทศจีน หนึ่งในวัดสาขาของวัดเป่าเหลียน ได้รู้จักกับพระอาจารย์ซื่อฉู่หุย หลังจากนั้น หลงเอินไหลได้ติดตามพระอาจารย์มาที่วัดในปี 1999 เธอได้ทำการปลงผมบวชอย่างเป็นทางการ และกลายเป็นภิกษุณีที่วัดเป่าเหลียน ปฏิบัติตามพระอาจารย์ซื่อฉู่หุยเป็นอาจารย์ และได้รับฉายาทางธรรมว่า ซื่อจื้อติ้ง หลังจากบวชได้ 3 ปี ซื่อจื้อติ้งก็ได้เป็นผู้ดูแลวัดติ้งหุยอย่างเป็นทางการ ในตอนนั้น พระอาจารย์ฉู่หุยอายุ 81 ปีแล้ว ส่วนซื่อจื้อติ้งอายุเพียง 35 ปี แต่ก็ได้รับการยอมรับจากพระอาจารย์ให้เป็นศิษย์หญิงเพียงคนเดียวของท่าน เธอมักจะคอยอาบน้ำและนวดให้กับพระอาจารย์ฉู่หุย โดยความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดนี้ ซื่อจื้อติ้งจึงได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสของวัดติ้งหุยอย่างรวดเร็ว และมีอำนาจอย่างมากในวัด และจากจุดนี้เอง นักบวชหญิงรูปนี้ก็เริ่มเผยท่าแท้ของตนออกมา เริ่มแรก เธอได้กล่าวหาพระอาวุโสในวัดว่ายักยอกเงินบริจาคทำให้ท่านถูกขับไล่ออกไป แน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความจริง หลังจากนั้นเธอได้จัดตั้งคณะกรรมการบริหารของวัดติ้งหุยขึ้นมาใหม่ และแทนที่ด้วยคนใกล้ชิดของเธอ ด้วยวิธีนี้ในที่สุดจื้อติ้งก็ได้ควบคุมวัดนี้ไว้ในมือทั้งหมด ขอเล่าถึงวัดติ้งหุยสักเล็กน้อย วัดแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นในปี 1921 แม้จะไม่ใช่วัดที่ใหญ่โตมากนัก แต่ก็ยังได้รับเงินบริจาคหลายล้านดอลลาร์ฮ่องกงจากผู้คนในสังคมทุกปี ในช่วง 10 ปีที่ซือจื้อติ้งเป็นเจ้าอาวาส เงินจำนวนนี้ไม่เพียงแต่ไม่เพิ่มขึ้น แต่ยังลดลงอย่างมาก จากกว่า 31.5 ล้านบาท เหลือเพียงประมาณ 3.3 ล้านบาท แล้วเงินกว่า 28 ล้านบาทนั้นหายไปไหน ตั้งแต่ปี 2014 ถึง 2015 ค่าใช้จ่ายรายปีของวัดติ้งหุยสูงถึงกว่า 450,000 บาท โดยมีเงิน 560,000 บาทสำหรับค่าตกแต่ง อย่างไรก็ตาม วัดติ้งหุยกลับอยู่ในสภาพทรุดโทรมเสมอ ทุกปีที่มีการบูรณะ ค่าใช้จ่ายในการตกแต่งนั้น ถูกซื้อจื้อติ้งนำไปใช้อย่างไม่เหมาะสมกับเครื่องสำอางราคาแพง ชุดชั้นในหรูหรา อุปกรณ์นวดส่วนตัว และถูกบันทึกเป็นค่าบำรุงรักษาวัด ในจำนวนนั้นเพียงแค่ชุดชั้นใน 5 ชิ้นของนักบวชหญิงรูปนี้ ก็มีราคารวมเกือบ 52,000 บาทแล้ว ซื่อจื้อติ้งยังใช้เงินบริจาคจากวัดเพื่อซื้อประกันออมทรัพย์ให้กับตัวเอง ไม่รู้ว่ากำลังตกแต่งวัดหรือกำลังตกแต่งตัวเองกันแน่ เพื่อรักษาภาพลักษณ์ซื่อจื้อติ้งยังได้สร้างเรื่องราวผ่านสื่อว่า ตนเป็นนักบวชที่รักษาหัวใจของพระพุทธเจ้าไว้ ตามที่เธอกล่าว มีนักพัฒนาที่ดินต้องการซื้อที่ดินของวัดติ้งหุย แต่เธอจะไม่มีวันขายที่ดินเพื่อเงิน เพื่อประโยชน์ของชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียง แต่ทว่าเบื้องหลังกล้องสื่อ เธอก็ยังคงดำเนินการเจรจาเหล่านี้อย่างลับๆ น่าเศร้าที่วัดติ้งหุยไม่มีเงินแม้กระทั่งจะจ่ายค่าไฟฟ้า เพื่อประหยัดไฟบางส่วนของวัดจึงไม่เปิดไฟทำให้พุทธศาสนิกชนจำนวนมากทนไม่ไหว และบริจาคเงินอย่างเต็มใจ อย่างไรก็ตาม ในความเป็นจริง นักบวชหญิงรูปนี้มีห้องที่เปิดเครื่องปรับอากาศตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับตัวเองและสุนัขอีก2ตัว ค่าอาหารสุนัขเพียงอย่างเดียวก็เกือบ 33,000 บาทต่อเดือน ตรงกันข้ามกับสิ่งนั้น สภาพของวัดติ้งหุยกลับดูทรุดโทรมลงทุกวัน มีปลวก ฐานรากของอาคารรั่วซึมอย่างหนัก ผนังขึ้นราดำ กระเบื้องปูพื้นเสียหาย และเต็มไปด้วยน้ำ แต่ก่อนที่จะก้าวเข้าไปในห้องของเจ้าอาวาส คุณจะพบว่าข้างในนั้นมีโลกอีกใบหนึ่งเลยทีเดียว มีตู้เสื้อผ้า 9 ตู้ที่มีขนาดแตกต่างกัน และยังมีพื้นที่พิเศษสำหรับดูแลผิวพรรณและความงาม เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดทำจากไม้ที่มีราคาแพงมาก นอกจากนี้ยังมีห้องอาบน้ำสำหรับ 4 คน และเตียงนอนหรูหรา ซึ่งมีมูลค่ารวมสูงถึง 420,000 บาท ในห้องยังมีวิกผมและกระโปรงของคนทั่วไป บนชั้นวางมีผลิตภัณฑ์ดูแลผิวมากมาย และรองเท้าหนังแบรนด์เนมกว่า 10 คู่ สิ่งที่แปลกที่สุดคือ แม้ว่าซื่อจื้อติ้งจะเป็นนักบวช แต่ในตู้กลับมีไดร์เป่าผม ตามที่อาสาสมัครของวัดติ้งหุยเล่า อาหารที่เจ้าอาวาสฉันทุกวัน เป็นอาหารนำเข้าราคาแพง ตัวอย่างเช่น มันเทศนำเข้าจากญี่ปุ่น 2 หัว ราคา 190 บาท หรือมังคุด ราคา 380 บาท และลูกพีช 1 ลูก ราคา 380 บาท แต่ความหรูหราเหล่านี้ก็ยังไม่สามารถทำให้ซื่อจื้อติ้งพอใจได้ วัดที่เงียบสงบไม่สามารถตอบสนองความต้องการที่เพิ่มขึ้นของเธอได้ เธอเริ่มไปจิบชายามบ่ายที่โรงแรม 5 ดาว และซื้อสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุด เธอเคยจ้างคนขับรถส่วนตัว ขับรถ RV 7 ที่นั่ง และพักค้างคืนที่วิลล่าระจัดหรู ซึ่งมีราคาสูงถึงเกือบ 188 ล้านบาทต่อคืน เรื่องราวทั้งหมดอาจจะไม่ถูกเปิดโปง หากซื่อจื้อติ้งไม่ได้พบกับนักแสดงหญิงชื่อดัง องค์จิ้งจิง องค์จิ้งจิงเคยรับบทเป็นเซียวเหล่งนึ่งในภาพยนตร์เรื่องเอี้ยก้วยกับเซียวเหล่งนึ่ง นักแสดงหญิงท่านนี้เป็นผู้จัดรายการวิทยุบุคคลอันตราย ในตอนนั้นคุณอองจิ้งจิงได้วิเคราะห์คดีจริงหลายคดี และเปิดเผยโฉมหน้าที่ที่แท้จริงของโชคชะตาแห่งโลก องค์จิ้งจิงได้รับการติดต่อจากอาสาสมัครคนหนึ่งจากวัดติ้งหุย โดยหวังว่าเธอจะสามารถช่วยวัดระดมทุนได้ หลังจากที่องค์จิ้งจิงได้ไปเยี่ยมชมวัดติ้งหุย เธอสังเกตเห็นว่าวัดอยู่ในสภาพทรุดโทรมมาก จึงต้องการที่จะยื่นมือเข้าช่วยเหลืออย่างจริงจัง เมื่อเห็นเช่นนั้น สื่อจื้อติ้งก็ไม่พลาดโอกาสที่จะบ่นเรื่องความยากจน และเล่าถึงปัญหาทางการเงินของวัดติ้งหุยให้เธอฟังอย่างกระตือรือร้น ด้วยความเห็นใจองค์จิ้งจิง จึงบริจาคเงินเกือบ 510,000 บาททุกสัปดาห์ให้กับวัดติ้งหุย ในนามของสามีผู้ล่วงลับของเธอ องค์จิ้งจิงยังประกาศว่า เธอจะสนับสนุนการระดมทุนของวัดติ้งหุย ในตอนนั้นจิ้งจิงมีชื่อเสียงมากจากรายการวิทยุบุคคลอันตราย ซื่อจื้อติ้งชื่นชอบอิทธิพลขององจิ้งจิงเป็นอย่างมาก และได้เชิญเธอให้เข้าร่วมเป็นกรรมการบริหารของวัดติ้งหุย อย่างไรก็ตาม ซื่อจื้อติงลืมเรื่องสำคัญไปอย่างหนึ่ง องค์จิ้งจิงยังสำเร็จการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยฮ่องกง และเคยเป็นทนายความมาก่อน จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหลอกเธอได้ ในฐานะกรรมการผู้รับผิดชอบด้านการเงิน องจริงๆ ได้ตรวจสอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดของวัด จึงพบความผิดปกติได้อย่างรวดเร็ว ในสมุดบัญชีการระดมทุน องจิ้งจิงพบว่ามีการเพิ่มช่องเก็บอัฐิ 1,000 ช่อง เข้ามาอย่างไม่ถูกต้องในวัด ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา อัฐิและสิ่งพิมพ์ทั้งหมดของวัดติ้งหุยจะถูกนำออกประมูล อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่ซื่อจื้อติ้งขึ้นมามีอำนาจ กลับถูกบันทึกไว้ในนามของการบริจาคเท่านั้น ตัวอย่างเช่น ช่องเก็บอัฐิและสิ่งพิมพ์มีราคา 80,000 บาท เมื่อเธอออกใบเสร็จ มูลค่าของช่องเก็บอัฐิจะถูกระบุไว้ที่ 10,000 ดอลลาร์ไต้หวัน ส่วนที่เหลืออีก 70,000 ดอลลาร์ไต้หวัน จะถูกใช้เป็นเงินทำบุญ เธอยังปฏิเสธที่จะออกใบเสร็จเมื่อประกอบพิธีกรรมต่างๆ พนักงานคนหนึ่ง ชื่ออี้กง ได้ขอให้ซื่อจื้อติ้งเขียนบันทึกสำหรับพิธีกรรม ซื่อจื้อติ้งไม่เพียงแต่ปฏิเสธที่จะเขียน แต่ยังโทรแจ้งตำรวจเพื่อกล่าวหาว่าอีกฝ่ายพยายามเรียกร้องเงิน หลังจากที่อ่องจิ้งจิงเข้ามาเป็นกรรมการของวัดติ้งหุยซื่อจื้อ เตอจิ้งก็ยังไม่ยับยั้งชั่งใจ เธอยังคงถอนเงินจากบัญชีเงินฝากของวัด เพื่อใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเป็นครั้งคราว จิ้งจิงจึงเริ่มสงสัยขึ้นมาทันที ด้วยเหตุนี้ซื่อจือติ้งจึงได้มอบชุดสร้อยคอและสร้อยข้อมือล้ำค่า มูลค่ากว่า 1.4 ล้านบาทให้เธอ เพื่อปิดปากอ่องจิ้งจิง แต่เธอได้ปฏิเสธ หลังจากนั้นซื่อจื้อติ้งได้ไปร่วมงานวันเกิดของจิ้งจิงอีกครั้ง และได้มอบกระเป๋าถือหนังแท้แบรนด์เนมให้กับนักแสดงชื่อดัง องจิ้งจิงไม่คาดคิดว่านักบวชเช่นนี้จะซื้อของที่ทำจากหนังเป็นของขวัญให้เธอ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าซื่อจื้อติ้งไม่ได้เคารพในศีลของศาสนาพุทธ ด้วยความสงสัยอย่างมาก นักแสดงสาวจึงได้จ้างนักสืบเอกชน และผู้ตรวจสอบบัญชีเข้ามาตรวจสอบ และแน่นอนก็ได้ค้นพบความลับที่น่าตกใจ สิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจคือ ซื่อจื้อติ้งในฐานะนักบวชและเจ้าอาวาสของวัดติ้งหุย ที่จริงแล้วได้สมรสและยังมีสามีถึง3คนด้วยกัน นอกจากสามีคนแรกคือเซินซื่อหวิน ในปี 2006 ซื่อจื้อติ้งและสามีคนที่สองคือหลิวเจี้ยนเฉียงได้จดทะเบียนสมรสกัน หลิวเจี้ยนเฉียงเคยบวชเรียนที่จีนแผ่นดินใหญ่ในช่วงปีแรกๆ หลังจากการแต่งงานเขาได้รับการสนับสนุนให้มาที่ฮ่องกงและบวชเรียนต่อ 6 ปีต่อมาเขาได้รับบัตรพำนักอย่างถูกกฎหมายในฮ่องกง และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ดำเนินการหย่าร้างกัน ไม่นานหลังจากนั้นในปี 2012 ซื่อจือติ้งได้จดทะเบียนสมรสกับสามีคนที่ 3 คือหรูจื้อ หรูจื้อก็เป็นพระจากแผ่นดินใหญ่เช่นกัน เขาบวชอยู่ที่วัดหลินเหยียนซาน เมืองซูโจว ชื่อเดิมของเขาคือเกาอู่กัว หลังจากมาถึงฮ่องกง เขาได้ใช้ชื่อว่าซื่อจื้อกวง สามีทั้งสองคนของซื่อจื้อติ้งในภายหลัง ล้วนอยู่ในคณะกรรมการบริหารของวัดติ้งหุย ซื่อจื้อกวางยังดำรงตำแหน่งเลขานุการของคณะกรรมการบริหารอีกด้วย หลังจากที่ค้นพบความจริง อองจิ้งจิงได้ไปเผชิญหน้ากับซื่อจื่อติ้ง อย่างไรก็ตาม ซื่อจื้อติ้งอ้างว่าเธอแต่งงานหลอกๆ เพื่อดึงดูดบุคลากรที่มีความสามารถจากแผ่นดินใหญ่ เธอยังบอกอีกว่าการแต่งงานหลอกๆกับหลิวเจี้ยนเฉียง ก็เพื่อให้มีคนสืบทอดตำแหน่ง หากเธอเสียชีวิตไปในวันใดวันหนึ่ง ซื่อจื้อติ้งยังบอกอีกว่า เธอเป็นหญิงบริสุทธิ์ และไม่เคยมีความรักกับใครก่อนที่จะบวช แม้ว่าจะต้องแต่งงานหลอกๆกับพระสองรูป เธอก็ได้เสียสละตนเองเพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนา ในตอนนี้องค์จิ้งจิงได้หมดศรัทธาในตัวซื่อจื้อติ้ง ผู้ที่พูดโกหกอยู่เสมอ จึงได้แจ้งเรื่องนี้ให้หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายทราบ ในวันที่ 14 ตุลาคม 2015 เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองที่รับรายงานได้เข้าควบคุมตัวอดีตสามีของซื่อจือติ้ง คือซื่อจือกวง ที่วัดติ้งหุย ศิษย์ของซื่อจื้อติ้ง ชื่อซื่อเมี่ยวหุยและอิงตงกำลังซ่อนตัวอยู่ในห้องลับที่วัดติ้งหุย เมื่อเจ้าหน้าที่สืบสวนมาถึง มีทางเดินลับที่ประตูหลังห้องของซื่อจื้อติ้ง ซึ่งนำไปสู่ห้องลับโดยตรง ผ่านบันไดด้านหลังของวัดติ้งหุย วัดติ้งหุยไม่รับศิษย์ชาย ดังนั้นซื่อจื้อติ้งจึงได้สร้างห้องลับขึ้นมา เพื่อซ่อนสามีของเธอในการแต่งงานหลอกๆนี้ เรื่องราวของการแต่งงานหลอกๆนี้กลายเป็นข่าวครึกโครมในทันที หลังจากที่ทั้งสองถูกนำตัวไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เพื่อหลีกเลี่ยงความผิด ซื่อจือติ้งก็ประกาศอย่างกระทันหันว่า เธอกับซื่อจือกวงรักกัน แม้ว่าสิ่งนี้จะละเมิดหลักการของพระพุทธศาสนา แต่ก็เป็นสิ่งที่กฎหมายไม่ได้ห้ามไว้ ดังนั้นเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายจึงทำอะไรกับคู่รักคู่นี้ไม่ได้ เมื่อขึ้นศาลซื่อจื้อติ้งมักจะแต่งกายอย่างหรูหรา เธอสวมเสื้อคลุมขนสัตว์ ถุงน่อง และรองเท้าหนัง และมักจะพูดถึงเรื่องราวความรักระหว่างชายหญิงอยู่เสมอ ซื่อจื้อติ้งยังรู้สึกภูมิใจมากที่มีผู้ชายมาตามจีบ และอวดว่าเมื่อ 5-6 ปีก่อน เธอยังมีคนมาชอบพอมากมาย ถึงขนาดมีคนอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเธอ เธอยังหัวเราะเยาะครูคนอื่นว่าด้อยกว่าเธอมากในสมัยสาวๆ โดยบอกว่าเคยคบกับแฟนคนหนึ่ง และถึงขั้นทำให้เขาต้องไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ น่าประหลาดใจที่คำสารภาพนี้เป็นความจริง ซื่อจื้อติ้งคบหากับแฟนคนหนึ่งที่เซินเจิ้น1 ปีหลังจากที่เธอได้รับการยอมรับให้เข้าวัดเป่าเหลียน แฟนของเธอชื่อหยางหยง เป็นพนักงานขายอสังหาริมทรัพย์ ซื่อจื้อติ้งยังต้องใช้วิธีป้องกัน เพราะกังวลว่าจะตั้งครรภ์เมื่อคบหากับแฟนหนุ่ม หลังจากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน 13 เดือน จือติ้งได้เลิกกับแฟนหนุ่ม เพราะทนพฤติกรรมการดื่มของเขาไม่ไหว แต่หยางหยงก็ไม่ใช่คนธรรมดา เขาขู่ว่าจะเปิดโปงความสัมพันธ์ของพวกเขากับสื่อ และประกาศว่าจะส่งจดหมายรัก และภาพส่วนตัวของพวกเขาไปให้พระอาจารย์ของซื่อจือติ้ง หยางหยงยังโทรไปที่วัดเพื่อก่อกวนซื่อจื้อติ้งอย่างบ้าคลั่ง และขอให้ซื่อจื้อติ้งจ่ายเงินประมาณ 2.5 ล้านบาท เพื่อเป็นค่าปิดปาก ทั้งสองคนคุยกันผ่านแอปพลิเคชัน หลังจากเจรจาต่อรอง หยางหยงตกลงลดค่าปิดปากลง เหลือประมาณ 540,000 บาท พวกเขานัดเจอกันที่ร้านน้ำชาที่คุ้นเคย ซื่อจื้อติ้งนำเงินสดจำนวน 510,000 บาทมาด้วย และหยางยงก็ได้คืนภาพส่วนตัวของทั้งสองคน แต่หยางยงไม่รู้ว่าซื่อจื้อติ้งได้บันทึกเสียงการสนทนาไว้ และหลังจากนั้นมันก็ได้ถูกใช้เป็นหลักฐานในการแจ้งความกับตำรวจ ไม่นานหลังจากนั้นตำรวจก็บุกเข้ามาทันที แม้ว่าหยางยงจะพยายามโต้แย้งว่า เขากำลังเรียกร้องในสิ่งที่เขาควรจะได้รับจากซื่อจื้อติ้ง แต่ในที่สุดศาลก็ไม่ยอมรับคำให้การของเขา และตัดสินว่าหยางยงมีความผิดในข้อหาเรียกร้องเงิน ศาลชั้นต้นตัดสินให้หยางยงจำคุก 3 ปี และศาลชั้นที่ 2 ลดโทษลงเหลือ 1 ปี หลังจากถูกตัดสิน หยางยงก็หายตัวไป เป็นเวลานานจนกระทั่งเรื่องอื้อฉาวที่เกี่ยวข้องกับซื่อจือติ้งและพระอีกสองรูปได้เกิดขึ้น เขาก็ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างกระทันหัน และตะโกนใส่สื่อ โดยอ้างว่าเขาถูกตัดสินอย่างไม่เป็นธรรม หลังจากการควบคุมตัวในปี 2016 วิลล่าที่ซื้อจื้อติ้ง ซื้อด้วยเงินที่ไม่เหมาะสม ได้ถูกยึดและขายทอดตลาด เพื่อชำระเงินคืนให้กับวัดติ้งหุย อย่างไรก็ตาม เนื่องจากวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ในปี 2016 ราคาขายจึงต่ำกว่าราคาที่ซื้อมาถึง 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เหตุการณ์นี้สร้างกระแสตอบรับที่รุนแรงมากจากชาวฮ่องกง ทำให้ทางการต้องเข้ามาจัดระเบียบการดำเนินงานของวัดวาอาราม และเนรเทศพระสงฆ์ที่เข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายจำนวนหนึ่ง ซื่อจื้อติ้งถูกดำเนินคดีในหลายข้อหา รวมถึงการจัดการทรัพย์สินอย่างไม่เหมาะสม และการช่วยเหลือให้เข้าเมืองอย่างผิดขั้นตอน หลังจากจ่ายเงินประกันตัว เธอได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว เพื่อรอการพิจารณาคดี แต่หลังจากนั้นข้อมูลเกี่ยวกับผลการตัดสินก็ไม่ถูกกล่าวถึงในสื่ออีก วันที่ 26 พฤศจิกายน 2017 ด้วยการผลักดันขององค์จิ้งจิง ศาลฮ่องกงได้มีคำสั่งให้ขายทอดตลาด บริษัทจำกัดของวัดติ้งหุย เพื่อเรียกคืนเงินบริจาคจำนวน 2.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเจ้าหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์ของรัฐบาลมาถึง เพื่อเข้าควบคุมวัดติ้งหุย ซื่อจื้อติ้งต้องออกจากวัด และได้รับอนุญาตให้นำของใช้ส่วนตัวที่จำเป็นบางอย่างติดตัวไปเท่านั้น ในขณะเดียวกัน 2 ปีหลังจากเรื่องอื้อฉาวของซื่อจื้อติ้งถูกเปิดโปงในปี 2017 หลังจากผ่านกระบวนการทางกฎหมายที่ซับซ้อน ในที่สุดวัดติ้งหุยก็ล้มละลายและถูกยุบ การอุทธรณ์ไม่เป็นผล และไม่สามารถอาศัยอยู่ในฮ่องกงได้อีกต่อไป เธอต้องกลับไปยังแผ่นดินใหญ่ด้วยสองมือเปล่า เหมือนกับตอนที่เธอจากมาเมื่อหลายปีก่อน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ในยุคปลายแห่งธรรม พระสงฆ์ในธรรมของพระองค์ แม้จะโกนผมและเคราสวมจีวร แต่พวกเขากลับละเมิดศีล ประพฤติตนไม่สมควร ล้วนเป็นนักบวชปลอม และในคัมภีร์พุทธศาสนา พระสูตรว่าด้วยความสิ้นสุดของธรรม ซึ่งได้รับการแปลในสมัยราชวงศ์หลิวซ่ง 420 479 พระศากยมุนีพุทธเจ้าเรียกสังคมมนุษย์ในยุคปลายแห่งธรรมว่า เป็นยุคแห่งความเสื่อมทรามทั้งห้าที่ความชั่วร้ายรุ่งเรือง ในเวลานี้คนชั่วจะปลอมตัวเป็นสมณะเพื่อทำลายพระธรรม กล่าวคือ คนชั่วจะปลอมตัวเป็นผู้ปฏิบัติธรรม เพื่อทำลายธรรมของพระองค์ ในตอนนั้นจะเสื่อมทรามถึงระดับใดกัน คือจีวรจะมีสีสันฉูดฉาด ดื่มสุรากินเนื้อ ทำร้ายสิ่งมีชีวิตเพื่อความอยากในรสชาติ ปราศจากความเมตตา นอกจากนี้ยังมีความอิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน และด้วยคำสอนเช่นนี้ ดูเหมือนว่าทั้งสื่อจื่อติ้งและเจ้าอาวาสของวัดติ้งฮุยล้วนเป็นคนชั่ว เป็นนักบวชปลอม มองพระธรรมเป็นเพียงเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์จากประชาชน โดยไม่รู้จักพอ เพียงแค่อาศัยร่มเงาของศาสนา แต่ไม่ปฏิบัติตามศีล แล้วคุณล่ะ คิดอย่างไรเกี่ยวกับเส้นทางความรักที่ซับซ้อน และชีวิตที่หรูหราฟุ่มเฟือย ของผู้หญิงที่สวมผ้าเหลืองคนนั้น โปรดแสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ